คุณผู้ชมครับจากผลตรวจ ATK ที่พบเมื่อวานนี้ตัวเลขฟังดูตอนนั้นก็ตกใจนะพุ่ง
เป็นหมื่น
ทะลุเกินหมื่นนะฮะแล้วก็ไปย้อนดูช่วงหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พบว่าตัวเลขเนี่ยก็วิ่งแถวๆหลักประมาณบวกลบ
ค่ะ สามพันห้า จนถึงประมาณเกือบเกือบ เจ็ดพันโดยประมาณ
บวกลบประมาณห้าพัน แล้วกันนะฮะตัวเลขแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีมุมมองจากทางแพทย์แล้วก็นักวิชาการหลายคนที่แสดงความกังวลเหมือนกันถึงตัวเลขที่อาจจะกลับมาพุ่งสูงได้อีกนะครับหลังจากที่ก็มีหลายมาตรการออกมาที่เป็นลักษณะของการคลายล็อกนะครับแต่ก็มีมุมของนักไวรัสวิทยานะครับที่ให้ความเห็นกรณีด้วยครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อ่า
จากรายงานตัวเลขผลตรวจ ATK ของไทยในช่วงระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา พบมีผู้ติดเชื้อเข้าข่าย หรือ ATK มีผลเป็นบวกจำนวน ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน คนต่อวัน จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีรายงานสูงเกินหมื่นคน ซึ่งเมื่อรวมกับจำนวนผู้ติดเชื้อจากผลตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็จะพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาอยู่ในระดับสูงมากอีกครั้งผอ.กลุ่มงานวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ ไบโอเทค วิเคราะห์ว่า จากผลบวก ATK ที่พบพุ่งสูงเมื่อวานนี้ สะท้อนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยยังไม่ได้ลดจำนวนลงมาก และการเข้าถึงชุดตรวจ ATK ได้ง่าย ก็ส่งผลให้การรวบรวมข้อมูลของผลตรวจยังไม่มีความชัดเจน ทำให้คาดเดาตัวเลขผู้ติดเชื้อจริงได้ค่อนข้างยาก
การที่จะพบ พี ซี อาร์ เอ่อขณะที่ พี ซี อาร์ วันวันเมื่อวานนะครับได้ที่หมื่นนิดๆ ATK ได้หมื่นนิดๆเหมือนกันเนี่ยถ้าเรามารวมกันเนี่ยหมายความว่าเมื่อวานเนี่ยคนไทยมีคนติดเชื้อเนี่ย ประมาณ สองหมื่น กว่าคนถ้าเกิดดูตัวเลขนี้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งอย่างน้อยก็คือคนที่สามารถแพร่กระจายเชื้อต่อไปหาคนอื่นได้เพราะเราอนุมานว่าค่า ATK ที่ได้เนี่ยคือคนที่ active และเพราะและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกักตัวถ้าเกิดคนเหล่านี้ถ้า ATK เป็นบวกออกมาแล้วแล้วเขาไม่ป่วยเนี่ยแล้วเขาไปที่ไหนต่อที่ไหนได้โดยที่ไม่ไม่ระวังตัวเองอะครับคนคนนั้นจะสามารถแพร่กระจายเชื้อและไปก่อคลัสเตอร์ต่างๆได้ตามสถานที่ต่างๆแน่นอน
อืม ถ้าเราซื้อมาตรวจเรารู้สึกว่าเราอยู่กลุ่มเสี่ยงซื้อมาตรวจแล้วผลเป็นลบ
ครับ
ความน่าเชื่อถือของลบนั้นมันแค่ไหนอะคะ
คือ ATK เป็นลบเนี่ยก็ก็ก็ตอบได้ว่าเราอาจจะไม่ได้มี ความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อได้สูงมาก
ซึ่งอาจจะมีเชื้อก็ได้
อาจจะมีเชื้อก็ได้แต่เชื้อนั้นเป็นเชื้อที่มีอยู่สองกรณีคือหนึ่งคือเรากำลังที่จะเริ่มเป็นเพราะว่าเชื้อกำลังที่จะอยู่ในจุดที่เป็นขาขึ้นแต่เราไปเราไปตรวจ ATK เร็วเร็วเกินไปทำให้ระดับนั้นอ่ะมันยังไม่มันยังไม่สูงพอที่เราจะเราเราจะไปตรวจพบเจอได้อันนั้นจำเป็นจะต้องรอสักพักหนึ่งแล้วตรวจ ATK ซ้ำอีกสักประมาณ สองสาม วันหลังจากนั้นมันจะขึ้นนะครับแต่ก็อีกกรณีหนึ่งคือการที่เราเราป่วยแล้วนะครับแล้วเรามันกำลังตกลงแล้วพอตกลงเนี่ย ATK มันก็จะก็จะลบได้แต่ขณะที่ พี ซี อาร์ มันเอามาจะเป็นบวกทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ พี ซี อาร์ มันจะตรวจขึ้นได้ก่อน ATK ทั้งคู่
ขณะที่รองเลขาธิการสปสช.ให้ข้อมูลว่าผลตรวจ เอ ที เค ที่รายงานออกมานั้นแบ่งได้สองส่วน คือส่วนที่สปสช.แจกให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงรับไปตรวจฟรีผ่านการลงทะเบียนแอปเป่าตังเป็น เอ ที เค แบบ Home Use ซึ่งจนถึงขณะนี้มีประชาชนลงทะเบียนรับไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น คน แต่พบว่ามีการบันทึกผลตรวจกลับเข้าระบบเพียงร้อยละสี่สิบสี่ ในจำนวนนี้พบผลเป็นบวกหรือติดเชื้อไม่ถึงร้อยละหนึ่ง คาดว่าผล เอ ที เค ที่เจอตัวเลขสูง คือผลจากการตรวจ เอ ที เค กลุ่มเสี่ยงในโรงพยาบาล ซึ่งใช้เป็นชุดตรวจ เอ ที เค แบบ Professional Use ย้ำว่าการกระจายชุดตรวจด้วยตนเองยังเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อ
ซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขที่พุ่งขึ้นมาอาจจะเป็น
ถูกต้อง
เค ของโรงพยาบาล
ถูกต้องนะครับตามหลักแล้วเนี่ยเวลาสมมติจะไปตรวจ เอ ที เค แล้วเป็นบวกเนี่ยจะต้องเข้าสู่การรักษานะครับนะโรงพยาบาลก็อาจจะต้องทำซ้ำด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเพื่อจะยืนยัน เหตุที่เราแจกให้สองชิ้นเพราะอะไรฮะเพราะว่า เอ่อเมื่อท่านเอาไปท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงท่านรับไปวันนี้ท่านตรวจเย็นนี้เลย ถ้ามันเป็นบวกท่านตรวจซ้ำได้เลยนะฮะ ถ้าสองอันตรวจแล้วมันยังเป็นบวกเนี่ยโอ้โหมันมันมีโอกาสไงใช่ไหมฮะแล้วท่านบันทึกผลเข้ามาปุ๊บเนี่ยกระบวนการภาครัฐเขาจะเข้าไปดูแล ดังนั้นมันก็ก็จะทำให้ท่านปลอดภัยมากขึ้นอยู่แล้วล่ะ
ชุดตรวจ เอ ที เค กลายเป็นอุปกรณ์ที่มีบทบาทสำคัญ หลังมาตรการคลายล็อกดาวน์ผ่อนคลายหลายกิจการมากขึ้น ภายใต้มาตรการ Covid Free Setting ซึ่ง เอ ที เค จะถูกใช้เป็นมาตรฐานใหม่ ให้สามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด การสื่อสารให้ประชาชนใช้งานอย่างถูกวิธี จะช่วยลดอัตราการคลาดเคลื่อนของผลตรวจได้ โดยเฉพาะหลังจากนี้เมื่อประชากรส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนไปแล้วทำให้เมื่อติดเชื้อก็จะมีอาการแสดงออกน้อยมาก แต่ก็ยังมีโอกาสการแพร่กระจายเชื้อได้ นักวิชาการจึงมองว่าการให้ประชาชนเข้าถึงการใช้ชุดตรวจได้ง่ายและทั่วถึงยังเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ และควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัด รวมถึงให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาอย่างถูกวิธี รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน